แล้ววันสำคัญก็มาถึง เช้าวันนั้นเครื่องดาโกต้าของบริษัทเบิร์ดแอนด์ซันซึ่งหน่วยไวท์สตาร์ทำสัญญาจ้างให้มาขนข้าวสารและอาหารส่งทหารลาวในแนวหน้าได้ลำเลียงทหารม้งจำนวนหนึ่งกองพันจากเมืองม็อกมาโดดร่มลงที่บ้านมานเพราะสนามบินยาวไม่พอเครื่องบินชนิดนี้ร่อนลง พวกชาวบ้านแตกตื่นวิ่งมาดูเหมือนมีงานวัดเพอไหลเกรงว่าเรื่องนี้จะล่วงรู้ไปถึงหูศัตรูที่ตั้งที่มั่นห่างจากห้วยเสียไปไม่กี่กิโลเมตรจึงเรียกผมไปสั่ง ช่วยปล่อยข่าวว่าทหารม้งมาซ้อมรบครับแต่อย่าบอกจำนวนนะ ผมชวนไอ้สอยออกจากสนามบินเดินมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านแล้วถาม มีข่าวคำหอมไหมเดี๋ยวนี้อยู่ปากซันครับรู้แล้วติดต่อมามั่งหรือเปล่าไม่มีครับชักคิดถึงว่ะเมื่อวานนี้สีแก้วมาจากห้วยเสียครับผมหูผึ่งทำไมไม่บอกกูวะมาตามนายครูแล้วแต่เห็นกำลังประชุมอยู่กับอเมริกันในเต็นท์เลยไม่กล้าเข้ากลับไปแล้วเหรอวะครับแล้วเมื่อไหร่จะมาอีกไม่เห็นมันพูดครับสูบบุหรี่ไหมไอ้สอยเลียริมฝีปากแผลบกำลังอยากอยู่พอดีผมส่งให้มวนหนึ่งพร้อมทั้งจุดให้มันด้วยฐานมงมาทำไมกันเยอะแยะครับนายครู อุตส่าห์พูดเรื่องอื่นตั้งนานเพิ่งได้ยินคำถามที่ผมอยากฟังจากปากมันอยู่เดี๋ยวนี้เอง ซ้อมรบตามปกติเมื่อไหร่กลับครับคืนนี้จะฝึกเดินไปห้วยเสียโดยไม่ใช้แสงไฟผมโกหกด้วยความจริงแต่อย่าเสือกเอะอะชาวบ้านรู้ล่ะเดี๋ยวข้าศึกส่งกำลังมาดักโจมตี นี่คือวิธีปล่อยข่าวให้รั่วไหลอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าไฟไหม้ป่าที่ผมเคยเรียนมาแล้วจากหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนขณะที่ยังรับราชการอยู่วิธีนี้ได้ผลทุกครั้งเพราะมนุษย์เรามีสัญชาตญาณยกตนข่มท่านติดสันดานมาตั้งแต่เกิดจึงชอบขยายสิ่งที่ตนรู้ให้คนอื่นฟังเพื่ออวดว่าตัวเองเป็นคนใกล้ชิดต่อเหตุการณ์เหนือใครยิ่งเป็นความลับด้วยแล้วก็สนุกกันใหญ่คันปากยุบยิบอดพูดไม่ได้ทีเดียวเชียว แล้วก็จริงอย่างว่าสองชั่วโมงต่อมาข่าวทหารม้งซ้อมรบก็แพร่สะพัดไปทั่วบ้านมานเพราะไอ้สอยนั่นเองเป็นตัวการทำให้เพอร์ไลท์หัวเราะชอบใจในวิธีการของผมหลังจากได้ส่งวิทยาออกไปสดับตับฟังแล้วกลับมารายงาน ใครเป็นคนพูดเพอร์ไลท์ซักแก่นล่าครับผู้หญิงเหรอก็เมียพลทหารสอยไงล่ะครับท่านเธอได้ยินจากใครผมถามวิทยาเป็นภาษาอังกฤษเพราะอยู่ต่อหน้าเพอร์ไลท์ ผู้ใหญ่บ้านกระซิบบอกเธอแล้วสั่งว่าเป็นความลับอย่าพูดไป <laughs> ผมปล่อยกากเบอร์เลอร์แล้วเธอกำชับคุณว่าอย่าปากพร่อยใช่ไหมทำไมคุณรู้ก็ผมเป็นคนปล่อยข่าวนี้ให้ไอ้สอยเองนั่นก็หมายความว่าใช่ไอ้สอยข้าไปบอกผู้ใหญ่บ้านเพอร์ไลท์ยิ้มก่อนสั่งวิทยาหรือไปช่วยเฮนริกและอาดัมต้อนรับทหารม้ง เมื่อวิทยาออกจากห้องแล้วเพอร์ไลท์ก็เรียกวอลเกอร์ผู้ชำนาญวัตถุระเบิดมาซักซ้อมแผนเข้าตีโดยใช้แผนที่ประกอบคำอธิบาย ทิศเหนือของหมู่บ้านนี้เป็นลำธารส่วนทิศใต้เป็นป่าทึบเราต้องรุกเงียบเข้าไปพร้อมกันเพื่อตัดการติดต่อกับหน่วยใหญ่ของข้าศึก และอีกสองด้านล่ะวอลเกอร์ถามเป็นทุ่งโล่งมันฝังระเบิดไว้เต็มเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างยิ่งจะให้ผมเข้าด้านไหนลำธารมีกำลังเท่าไหร่หนึ่งกองร้อยคอยดักยิงข้าศึกที่จะแตกกระจัดกระจายจากที่ตั้งเมื่อถูกพวกโอโจมตีโดยไม่รู้ตัวคอยสกัดกั้นกำลังหน่วยใหญ่ที่อาจยกมาช่วยด้วย ทนายอยู่กับใครเขาหันมาถามผมแทน อัวเพอร์ไลท์ตอบสั้นๆงั้นผมก็ไม่มีล่ามนะสิไม่จำเป็นเพราะทหารเหล่านี้รู้หน้าที่ดีอยู่แล้วหรือเพียงแต่ให้กำลังใจพวกเขาปฏิบัติงานเต็มความสามารถก็พอเข้าใจแล้วไปพักผ่อนได้เราจะออกเดินทาง สิบแปด สามสิบ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ สิบห้า เจ็ดนาที วอลเกอร์ตั้งเข็มนาฬิกาให้ตรงตามนั้นขณะเพอร์ไลท์เก็บแผนที่แล้วหันมาถามผม รู้สึกไงเฉยๆครับไม่ตื่นเต้นเหรออย่าลืมผมเป็นโปลิสเก่านะ <laughs> โปลิสเคยออกรบหรือเปล่าตอนเป็นตำรวจรถถังผมปราบกบฏมาแล้วสองครั้งนะงั้นใช้ได้อ้วเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอง จอห์นสันถือกระดาษแผ่นหนึ่งเดินเข้ามารายงานเพอร์ไลท์ ทางปากสันวิทยุมาบอกว่าไม่มีหมาสักตัวในหมู่บ้านนั้นเพราะอะไรวะพวกเวียดกงฆ่ากินหมดแล้วเพอร์ไลท์ตีหน้าชอบกลมันอดอยากขนาดนั้นเชียวเหรอวะไม่ใช่หรอกครับผมชี้แจงแทนหมาเป็นอาหารชั้นหนึ่งของพวกมันฮะอย่าพูดต่อเดี๋ยวว่ากินข้าวไม่ลง เวลาผ่านไปทีละน้อยพร้อมกับท้องฟ้าค่อยๆมืดลงตามลำดับกระทั่งหกโมงเย็นล่วงไปแล้วยี่สิบแปดนาที เพอร์ไลท์และวอลเกอร์ในเครื่องแบบทหารอเมริกันชุด combat กำลังยืนฟังพันตรีตูลองผู้บังคับกองพันเคลื่อนที่เร็วพูดปลุกใจทหารม้งตรงบริเวณลำธารใกล้ทางเดินไปหมู่บ้านห้วยเสียส่วนผมก็อยู่ในชุดทหารสวมหมวกเหล็กสะพายคาบายด้วยเหมือนกันแต่ไม่มีเครื่องหมายยศและสังกัด ฟังรู้เรื่องเหรอผมแกล้งกระซาวอลเกอร์เขาสั่นหัว no งั้นยิ้มทำไมก็เห็นทหารมันหัวเราะอ้วกเอามั่งสิวะทุยวอลเกอร์แยกเขี้ยวทำท่าจะบีบคอผมก่อนถาม ตูลองพูดอะไรไม่รู้ bullshit ผมขยับปืนอย่าด่านะเว้ยลาออกจากล่ามสักทีเถอะวะพูดให้ดีห้าร้อยประโยคนี้ผมเล่นภาษาไทยชัดแจ๋ววอลเกอร์หลับตาปี What ไวท์สตาร์ทำสัญญาจ้างอัวมาเป็นล่ามภาษาลาวนั่นเมเจอร์นั่นก็พูดม้งอะสิก็จะอะไรซะอีกเล่า คุณนาพันตรีตูลองหันมาหา พวกผมพร้อมแล้วเมื่อผมแปลให้เพอร์ไลท์ฟังเขาชูแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะแล้วโบกไปข้างหน้าเป็นอนัสัญญาณให้ออกเดินทางได้หมวดลาดตระเวนก็เริ่มเคลื่อนที่มุ่งสู่หมู่บ้านห้วยเสียโดยทิ้งระยะให้กำลังส่วนใหญ่ติดตามไปห่างๆอย่างเงียบกริบขณะนั้นท้องฟ้ามืดสนิทเราถึงจุดหมายปลายทางช้ากว่าปกติหนึ่งชั่วโมงเต็มเนื่องจากต้องเดินทางตอนกลางคืนและพยายามไม่ให้เกิดเสียงดังเพอร์ไลท์สั่งทหารซ่อนตัวในป่าทึบเพื่อรอกองร้อยวอลเกอร์ยึดแนวลำธารด้านหลังหมู่บ้านให้เรียบร้อยเสียก่อนเข้าจู่โจม ผมส่งทหารสี่คนที่ผ่านการฝึกฆ่าเงียบมาแล้วเป็นอย่างดีไปสังหารตามจุดต่างๆพวกนี้ชำนาญเหลือเกินครับมีประสาทตาพิเศษกว่าธรรมดาคือสามารถหาสิ่งของเล็กๆในที่มืดได้โดยไม่ต้องอาศัยแสงไฟเลยเขาปลดสัมภาระออกจากตัวฝากเพื่อนไว้ใช้ปากคาบมีดพลล่มคืบคลานเข้าหาแนวข้าศึกครู่ใหญ่เขาก็กลับออกมาหนึ่งในจำนวนนั้นรายงานว่า เรียบร้อยครับยามมีสองคนเท่านั้น ตายหมดแน่นะเขาชูมีดที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดให้ดู รับรอง เขาตีเลยหรือไงผมปรึกษาเพอร์ไลท์เบาๆ ยังรอให้กองร้อยวอลเกอร์วางกำลังเสร็จเสียก่อนเกรงว่ามันจะรู้ตัวเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนยามมาสิ ให้คนของเราไปยืนแทน ผมเลยหันไปบอกทหารพรานให้ปฏิบัติตามนั้นทหารพรานสองคนนั้นจึงเดินฝ่าความมืดกลับเข้าหมู่บ้านเวียดกงอีกครั้งทุกนาทีช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้าซะจริงๆจะสูบบุหรี่ก็ไม่ได้เพราะเกรงข้าศึกจะเห็นแสงไฟต้องซุ่มตัวเงียบกริบอยู่ในพุ่มไม้ซึ่งชื้นแฉะและเย็นเฉียบ การรอคอยสิ้นสุดลงเมื่อเข็มพรายน้ำบนหน้าปัดนาฬิกาเพอร์ไลท์บอกเวลาตีห้าตรงทหารทุกคนลุกขึ้นด้วยความระมัดระวังคืบคลานเข้าหาแนวข้าศึกเหมือนพยัคฆ์ร้ายเตรียมตะครุบเหยื่อผมปลดห้ามไกปืนคาบายขณะเดินเคียงข้างเพอร์ไลท์ด้วยหัวใจเต้นระทึกปากพึมพำนะโมสามจบแล้วท่องคาถาอาราธนาหลวงพ่อวัดปากน้ำที่สวมอยู่ที่คอสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเมื่อรู้สึกขนลุกซู่ซ่าทั้งตัวจึงหยุดท่องขณะนั้นพวกเราเลยปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วทหารเวียดกงนอนอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งใกล้ๆนี่เองเพราะได้ยินเสียงกลสลับด้วยเสียงละเมอชัดเจนเพอไหลหลอกกระทั่งทหารม้งแยกย้ายเข้าคุมทุกจุดเรียบร้อยจึงสั่งยิง ไฟ ทันใดนั้นปืนนับร้อยกระบอกก็แผดเสียงก้องป่าเป็นสัญญาณมรณะของฝ่ายเวียดกงที่เคยทำความเจ็บแค้นอย่างใหญ่หลวงให้ชาวเขาเผ่าม้งที่ไม่นิยมคอมมิวนิสต์มาเป็นเวลานานนับชั่วอายุคนเลยทีเดียวทหารเวียดกงจำนวนหนึ่งถืออาวุธวิ่งออกจากราวป่าพร้อมทั้งยิงกระหน่ำอย่างหูดับตับไหม้ทำให้นักรบม้งที่อยู่ภายนอกกระท่อมล้มตายไปหลายคนผมและเพอไหลหมอบลงกับพื้นดินแล้วเหนี่ยวไกคาบายพ่นกระสุนไปทางนั้นบ้างการต่อสู้ชนิดโชกเลือดดำเนินไปกระทั่งหมวดปืนกลเบาของฝ่ายเราเบนปากลำกล้องมาช่วยยิงสกัดเวียดกงกลุ่มนั้นจึงแตกกระจายหนีเอาตัวรอดอย่างไม่เป็นระเบียบ พันตรีตูลองควงปืนพกออโตเมติกจุดสี่ห้าหรือที่เรียกกันทั่วไปว่า ยู เอส Army ไล่ยิงพวกที่หนีล้มผอยเหมือนใบไม้ร่วงแล้วก้มลงตัดหูทั้งสองข้างจากศพเหล่านั้นด้วยมีดพลลมยัดใส่กระเป๋าเสื้อหน้าตาเฉยเพอไหลจ้องฝ่าความสลัวของบรรยากาศไปที่ภาพนั้นพร้อมทั้งร้องลั่น เฮ้ยอะไรวะนั่น ก็เขาชอบกินใบหูคนแก้มเหล้าไงผมบอก นึกว่าท่านนายพลพูดเล่น ผมจะขอเขาลองกินดูมั่ง จะอ้วก เพอไหลโก่งคอยังกะไก่เสียงกระสุนปืนนัดหนึ่งปลิวมาเจาะลงดินห่างจากตัวผมไปนิดเดียวเพอไหลไวเหมือนลิงพลิกตัวนอนหงายพร้อมเหนี่ยวไกคาบายสองนัดซ้อนผลการยิงครั้งนี้ปรากฏว่าร่างทึบๆร่วงจากต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลนักลงมานอนแอ้งแม้งกับพื้นดินผมเลยซ้ำเขาโป้งหนึ่งถูกหรือเปล่าไม่สำคัญขอให้ได้ยิงก็แล้วกัน เกือบไปแล้วไหมเล่า เพอไหลคลางครับท่านรู้ได้ยังไงมันอยู่บนต้นไม้ โอ้จบหลักสูตรเรนเจอร์มาอย่าลืมสิโน่นอีกคน เขาหันควับ เฮ้ยพวกเดียวกัน ผมจึงรู้ว่าประสาททุกส่วนของเพอร์ไลท์ดีมากคือหูไวตาไวและไม่ตื่นเต้นต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้ผมนิยมในตัวเขามากขึ้นอีกตั้งเยอะ